โอ้โหเหลือเหลือห้าหมื่นเนี่ย คุณจะตีความว่าไงครับ ตีความว่าไง ตีความว่าเอาตีความตามความรู้สึกเลยโอ้โหบริษัทแย่ลงอะ เอาตีความตามข่าวกัน ราคาน้ำมันลดลงนะครับแล้วแล้วข่าวตอนนี้เป็นไงครับ ต่อไปน้ำมันอาจจะไม่ไม่ได้คนจะใช้น้อยลงไม่ใช้แล้ว ถูกไหมนี่คือข่าวถูกไหม เราเชื่อไหม เชื่อเชื่อ ราคามันลงเพราะอะไรป่ะหุ้นราคาลงเพราะอะไรป่ะครับ เพราะว่าคน มีคนอยากขายมากกว่าคนอยากซื้อ หุ้นเลยราคาลง เวลาหุ้นมันขึ้นคือมีคนอยากซื้อ มากคนอยากขายไม่ได้เกี่ยวที่พื้นฐานเลยนะ นะครับนั้นสิ่งที่มีผลกระทบต่อราคาขึ้นลงมากที่สุดคืออะไรครับ คือ ใช่พี่คือข่าว ข่าวทำให้เราเป็นไงครับ ข่าวมันมันครอบอารมณ์เราไงคุณนึกภาพไหม ข่าวมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย เนี่ย ทำให้เราอยากซื้อไงทำให้เราอยากขายคือเราไม่ได้มองที่ value เพราะ value ที่แท้จริงเนี่ยถามว่าวันนี้ สิ่งที่มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับอย่างแผน B มันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างสุดสุดโต่งไปหน่อยนะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ผมอยากชี้ให้คุณเห็นคืออะไรรู้ไหม ถ้าพูดในเชิงมูลค่า คำถามอย่างแรกคุณอยากเป็นเจ้าของปตท.หรือไม่ อยากเป็นไหม ถ้าราคาดีอยากเป็น สวัสดีครับ ปตท.เดี๋ยวก่อนเป็นเป็นผู้ผูกขาดพลังงานของประเทศ ใช่ไหมครับเป็นบริษัทที่ดีไหม ถ้าประเทศไม่ใช้น้ำมันไปใช้สาหร่ายแทนคุณว่าใครจะผูกขาดสาหร่าย ไม่น่าจะใช่นะ มาอย่าพูดถึงสาหร่ายเลยเอาขยะแล้วกันพลังงานขยะผูกผูกขาดประเทศคุณว่าใครจะไปผูกขาดพลังงานขยะ โอ้ ไม่ใช่แล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว นะครับ หุ้นเนี่ย คุณรู้สึกไหมหุ้นที่มันเป็นหุ้น เราอยากได้ไหมหุ้นหุ้นสิบเด้งหุ้นร้อยเด้งอะ nature ของหุ้นสิบเด้งร้อยเด้งมันมาจากอะไรครับ คือดร.นิเวศรวยจาก เซเว่น อีเลฟเว่น ถูกไหม นั่นนั่นก็ใช่อะหุ้นสิบเด้งร้อยเด้ง โรงพยาบาลกรุงเทพใช่ไหม ใช่นะครับมีอะไรครับ ซุปซุปเปอร์ ยี่สิบเด้ง โอ้ยเรื่องนี้เรื่องนี้คุยยากมากเลยคุณนึกภาพไหมนะครับ ไม่ผมเลยบอกว่าคุณสังเกตไหมว่า หุ้นที่สามารถขึ้นได้เยอะเนี่ยในประเทศไทยคือหุ้นที่ผูกขาดตลาด เอ โอ ที ใช่ไหม ใช่ Advance เนี่ยใช่ไหม อืม เรื่องนี้ยากละ เอ โอ ที ตอนราคาสามสิบอะไม่มีใครอยากซื้อเลยนะ เอ โอ ที เนี่ยนะครับ มาซื้อสองร้อยกว่า ไม่ตอนสามสิบผูกขาดตลาดไหมเดี๋ยวก่อน ผูกขาดอยู่แล้ว ไทยคมตอนสามบาทไม่มีใครซื้อนะครับเพราะเดี๋ยวก่อนไทยคมผูกขาดตลาดไหม ผูกขาดตลาด นะครับ ตอนพูดง่ายตอนรัฐประหารน่ะเดี๋ยวนี้เขาไม่ไปยึดช่องสามนะเขายึดอะไรครับ ยึดไทยคมเพราะอะไรครับเพราะทุกช่องต้องผ่านไทยคมอ่ะ นั่นประเด็นผูกขาดไหม แต่คำถามคือทำไมตอนไทยคมสามบาท ไม่มีใครซื้อตอนปีสองพันแปด สามบาทนะครับ ผมเห็นแล้วผมโอ้โหมันเจ๋งมากเลยนะครับตอนนั้นผมยังเล่นมือยังใหม่อยู่ นะตอนนั้นเห็น เห็นไทยคมสามบาทผมว่าโอ้โหแต่งบการเงินไม่ต้องดูนะไอ้ตอนที่มันสามบาทงบการเงินเนี่ยเละ แต่ถามว่าผูกขาดอยู่ไหม ผูกขาดอยู่นะแต่งบการเงินเละ นะครับ วันนั้นผมเห็นแล้ว เฮ้ยมันถูกมากเลยไม่ว่าจะเป็นข่าวร้าย คือข่าวร้ายทุกอย่างมันมันพร้อมหมดแล้วอะ มันแปลว่าในความเป็นจริงเนี่ยณที่ราคาไทยคมสามบาทมันแปลว่าคนที่อยากจะขายเนี่ยเชื่อไหมว่าขายหมดแล้ว เชื่อไหมครับ เพราะราคามันลงมาเนี่ยมันลงมาจากเท่าไหร่ไม่รู้อะตอนตอนปีสองพันแปดอะโหมันลงจนเละเลยจนมาเหลือสามบาทแล้วมันนิ่งตรงสามบาทแปลว่าอะไรครับ ไอ้ตอนระหว่างราคาลงคือคนขายคนขายเนี่ยมากกว่าคนซื้อถูกไหมขาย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 คนซื้อก็แบบค่อยๆแบบ จะไม่ค่อยอยากจะซื้อนะครับ เดี๋ยว คุณนึกภาพไหมเวลาคุณขายหุ้นเนี่ยมีอีกคนซื้อนะ เวลาคุณซื้อหุ้นมีคนขายให้คุณ ผมถามคุณหน่อยว่าคุณคิดว่าเขาฉลาดหรือโง่กว่าคุณ คุณคิดว่าไง แน่นอนคุณต้องคิดว่าเขาโง่กว่าฉันแน่นอน ถูกไหมถูกไหมคือฉันแบบโอ้โหฉันขายเอาแบบเหมือนหุ้นมันลงมาเหมือนโอ้โหลงสุดยอดเลยปั๊บขาย yes เราดีใจมากเลย อีกฝั่งหนึ่งเป็นไงครับ อีกฝั่งเป็นไงไอคนที่ซื้อจากเรา โอ้โหขอบคุณ ขอบคุณโกยเข้าพอร์ต นะครับ และส่วนใหญ่ใครฉลาดกว่ารู้ไหม ส่วนใหญ่ใครฉลาดกว่าในตลาดหุ้นจริงๆ คนที่อยู่ตรงข้าม เพราะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราขาดทุน นั่นแปลว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเวลาเขาขายคือจุดที่เขาอยากขายจริงๆเนี่ยเป็นจุดที่จริงๆน่าจะซื้อ แต่จุดที่เขาซื้อจริงๆเนี่ยซื้อจริงๆเนี่ยเป็นจุดที่จริงๆอ่ะมันน่าจะขาย แล้วคนส่วนใหญ่ก็คิดว่าเฮ้ยคนตรงข้ามไม่ฉลาดจริงๆคนตรงข้ามเนี่ยฉลาดกว่าเราเสมอแต่เราไม่เคยเรียนเลยนะ เพราะเรามองเห็นแต่อะไรครับเรามองเห็นแต่ราคาอย่างเดียว ถ้าหุ้นกำลังขึ้นเนี่ยถ้าราคาอ่ะถ้าพรุ่งนี้สามร้อยหกสิบต่อไปพรุ่งมันต่อไปสามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบ สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยสามสิบไปเรื่อยๆนะถึงปลายปีห้าร้อย ผมถามหน่อยคนจะมองปตท.เป็นไง ดีหรือไม่ดีครับ มองดีแน่นอนไอ้ไอ้ข่าวเรื่องบอกว่าพลังงานจะเลิก หายไปแล้วนะ เพราะอะไรครับ เพราะคนส่วนใหญ่มองแต่ มองแต่ราคาอย่างเดียว นะครับ นี่คือปัญหาที่ผมอยากจะชี้ไงนะครับ กลับมาที่คำถามเมื่อกี้ ทำไมไทยคมตอนราคาสามบาทมันก็ผูกขาดตลาดเหมือนกัน หรือ เอ โอ ที ตอนสามสิบบาทเนี่ยประมาณสองพันแปดเนี่ย ราคามาสามสิบบาท เอ โอ ที ก็ผูกขาดตลาดเหมือนกันคุณรู้ว่าผูกขาดตลาดพวกธุรกิจที่ผูกขาดตลาดนะจริงๆคือธุรกิจ คุณถือไปเหอะ มันเป็นหุ้นสิบเด้งร้อยเด้งอยู่แล้วไม่ต้องขายเลยนะ ถ้าคุณได้คือใส่เข้าพอร์ตแล้ว แล้วคุณไปทำอะไรก็ไปทำเถอะ แล้วมันจะมันจะสร้างความรวยให้คุณเองจริงๆการเล่นหุ้นง่ายแค่นี้เองนะ ถ้าคุณพูดง่ายว่าวิธีการทำการบ้านของอย่าง value investor ยกอย่างดร.นิเวศหรือคนที่เป็นนักทุนระยะยาวอย่าง Warren Buffett เนี่ยวิธีการคืออะไรครับ หาจุดที่ คนส่วนใหญ่อยากจะขายหุ้นตัวเนี้ย แล้วเขาทำอะไรครับ แล้วเขาซื้อ ซื้อเสร็จก็ทำอะไรครับ นั่งกระดิกเท้าต่อ นั่งกระดิกเท้าไปเรื่อยๆจนเป็นไงครับ จนเขารวยไง คำถามคือมันดู simple มากเลยแต่ทำไมทำยากอะ ทำยากไหม ยากมาก เพราะสมมติคุณซื้อหุ้นตัวหนึ่งยกอย่างคุณซื้ออะไรก็ตามเนี่ยที่ข้างล่างสมมติคุณซื้อไทยคม สามบาท มันขึ้นสี่บาทคุณเป็นไง โอ้โห ถูกทาง ขายไหม หลายคนบอกเฮ้ยท่านทนรวยได้มากกว่านั้นห้าบาทขายไหม หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายไหม มีใครยังไม่ขายบ้างขอดูมือหน่อย มีใครเคยถือหุ้นแล้วมันขึ้นสิบเด้งบ้างในห้องนี้ ไม่เอาหุ้นปั่นนะไม่เอาหุ้นปั่น สิบเด้งสิบ คือพูดง่ายหุ้นปั่นเนี่ยเขาเขาเอาสิ่งที่ผมพูดมาจำลองในเวลารวดเร็ว และเขาก็ใช้เรื่องของราคาในการหลอกรายย่อยอะนะครับจริงๆการเล่นหุ้นปั่นเนี่ยมันเป็นการดู demand supply จุดที่ จุดที่ราคาไอตัวเขาเรียกตัว volume ขึ้นมา peak เนี่ยจุดนั้นคุณต้องขาย มันจะมีจุดหนึ่งคือหุ้นหุ้นปั่นทั้งหมดเนี่ยถ้าเขาบอก pricing เขาบอกราคา target นะสังเกตไหมไม่เคยถึงเลย เวลาเขาบอกราคาเนี่ยคุณต้องขายได้แล้วอะ สำหรับหุ้นปั่น แต่พอเขาบอกราคาเราเป็นไง เราเพิ่ง เราเพิ่งเข้า เราเพิ่งเข้า นะครับคือบอกราคาเวลาเขาบอกราคามันจะไกลกว่าจุดที่เรา ที่เราเข้าที่เรากำลังจะเข้าเยอะแต่ไอ้จุดที่เรากำลังจะเข้าน่ะจุดนั้นเนี่ยคุณคิดดูว่ารายใหญ่ทำอะไรอยู่ครับ เขากำลังขายให้เราขายให้เราพอรายใหญ่ขายเสร็จไปไงครับหุ้นอยู่มือรายย่อย พังครับจบ พอจบรอบเสร็จเนี่ย คำถามคือ วันนี้รายใหญ่กลับมาซื้อหรือยัง ซื้อไหมครับ มันมันมีสองคำถามคือคือจริงๆประเด็นเนี้ยมันมันน่าสนใจคือช่วงหลังเนี่ย คือผมผมอยู่ในตลาดหุ้นมาก็พอสมควรนะแต่ผมอยู่ใกล้ชิดมากไง ผมเข้ามาอยู่ในโบรกเกอร์บัวหลวง สิ่งที่ผมพยายามหาคำตอบคืออะไรป่ะ คือโจทย์ที่ผมเข้ามาในบัวหลวงก็ถามว่าทำไมลูกค้าส่วนใหญ่เจ๊งอะ ทำไงให้เขาไม่เจ๊งอะ คุณว่ายากไหมโจทย์เนี้ย ยากมาก สาเหตุที่เจ๊งเพราะอะไรครับเพราะเขาซื้อในเวลาที่ควรจะ ขาย และเขาก็ขาย ในเวลาที่ ควรจะซื้อ ง่ายแค่นี้เองทำไงให้เขาเปลี่ยนครับ ทำไงให้คนเหล่านี้เปลี่ยน คือนี่คือโจทย์ที่ผมมาที่บัวหลวงนะ คือสมัยก่อนตอนตอนตอนก่อนที่ผมเข้าเข้าเข้าบัวก่อนที่เข้าบัวหลวงเนี่ย ผมอยู่ Stock Tomorrow ถูกไหมครับแล้วก็ สอนสัมมนาทำหนังสือคุณเห็นหนังสือผมเยอะมากเลย นะครับ บัวหลวงก็เชิญผมไปคุยว่าเฮ้ยภวิทย์ โจทย์ผมมีแบบเนี้ย นะครับทำไงให้ลูกค้าไม่เจ๊ง ยากไหม แค่นี้ก็ยากกันนะ แล้วก็ถามว่าทำยังไง คุณว่าทำไงดีครับให้ลูกค้าไม่เจ๊ง เปลี่ยนความคิดโอ้โหเป็นเรื่องที่ ยาก คุณเคยเปลี่ยนความคิดใครบ้างใครได้บ้าง เปลี่ยนความคิดเอาเอาเอาลูกของเราเนี่ยลูกของเรานะครับเราสามารถเปลี่ยนความคิดให้ลูกได้ไหม มายากมากเพราะเขาไม่เคยฟังเราเลย นะครับแม่แม่บอกไงฉันจะทำตรงข้ามจริงๆไม่ได้อยากจะทำนะแต่ถ้าแม่บอกว่าอย่าทำอย่างนี้ฉันทำแน่นอน นะครับการเปลี่ยนความคิดคนยากมากเลย วิธีเปลี่ยนความคิดคนคือทำไงคุณทราบไหม ทำให้ดูก็ไม่เปลี่ยน นะครับ เออทำไงจะเปลี่ยนความคิดคนอื่นได้ จริงๆคือทำไม่ได้ <laughs> เราต้อง เราต้อง inspire ให้เขาเปลี่ยนความคิดตัวเอง เรื่องนี้ยากมากเลยอะนะครับมันเป็นโจทย์หนักของของผมที่บัวหลวงมากเลยบอกเฮ้ยคุณจะคุณจะทำยังไงอะให้คนเปลี่ยนความคิดคุณไปสั่งว่าคุณเปลี่ยนความคิดนะเวลาที่คุณขายให้คุณซื้อนะเวลาที่คุณซื้อให้คุณขายนะ ถ้าถ้าเขาทำแบบนี้จริงเขาหายเจ๊งเลยนะ ถูกไหม เพราะประเภทหุ้นที่ซื้อคนส่วนใหญ่ก็ซื้อผิดถูกไหม หุ้นที่ซื้อแล้วรวยคือหุ้นที่มีพื้นฐานแต่คนส่วนใหญ่ซื้อหุ้นปั่น ถูกไหมครับ คุณจะบอกไงอ่ะอย่าเล่นหุ้นปั่นนะอย่า เอ เจ พี เอ เจ ดี เอ บี ซี อย่าเล่น คุณบอกเขาได้ไหม บอกเสร็จคุณจะโดนด่าไหมโหโดนด่าแน่นอนอย่ามาขัดลาภฉัน นะครับเรากลายเป็นมารไปอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์เตือน นะครับ ไม่คุณสังเกตไหมหลักการเจ๊งมันง่ายมากเลยอ่ะ หนึ่งก็คือเข้าไปเล่นหุ้นปั่น เพราะหุ้นปั่นสถิติแย่กว่านั้นอีกไงคือมีเฉพาะกลุ่มเจ้ามือเท่านั้นที่กำไร นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาคุยว่าการหุ้นปั่นน่ะทำไม ทำไมคุณต้องเจ๊งอ่ะ เพราะถ้าคุณไม่เจ๊งใครเจ๊งครับ ใช่เจ้าเจ้า เจ้ามือเจ๊ง แต่แล้วเจ้ามือเคยเจ๊งไหม เจ้ามือจะเจ๊งเวลาเดียวนะ คือตลาดเปลี่ยนเป็นขาลงจริงๆนะครับซึ่งวันนี้จริงผมมีไซเคิลมาให้ดูเจ้ามือจะเจ๊งทุกๆสิบปีประมาณนั้น เวลาตลาดมันปรับสู่ ปรับสู่อย่างยกตัวอย่างนะอย่างปีเก้าเจ็ดอย่างเงี้ยเจ้ามือเจ๊งเละเจ้าตาย ปีสองพันแปดเจ้าตาย รอบนี้คำถามเจ้าตายหรือเปล่า ถ้าเจ้าตายคือตลาดจบนะ ถ้าเจ้าถ้าเจ้าเจ๊งเนี่ยสิ่งที่รายย่อยอย่างพวกเราต้องทำคืออะไรป่ะครับ ไม่ใช่หนีครับขายบ้าน ขายรถแล้วเข้าไปซื้อครับ แต่ไม่เข้าไปซื้อหุ้นที่เจ้าเขาเขาทำเจ๊งนะครับเข้าไปซื้อหุ้นอะไรครับ หุ้นอีกประเภทหนึ่งแต่คนส่วนใหญ่ก็ทำคนตรงข้ามนะ คนส่วนใหญ่ไปซื้อหุ้นปั่น สมมติวันนี้กระโดดเข้าไปซื้อ เอ เจ พี หรือ เอ เจ ดี ประเด็นคืออะไร มันเสี่ยงมาก <laughs> คือหุ้นพวกนี้จริงๆอ่ะมันมันอยู่พูดง่ายๆว่าวิธีการเล่นเก็งกำไรกับวิธีการลงทุนเนี่ยมันคนละเรื่องกัน นะครับ คือการลงทุนเนี่ยเราหา value ไง เราหา value ที่แท้จริงของธุรกิจถูกไหม แล้วหลักการคือเราเข้าไปเป็นเจ้าของอะ หลักการของการลงทุนจริงๆเนี่ย คุณลองเทียบสิมันเหมือนกับอะไรครับ การลงทุนระยะยาวจริงๆอ่ะสมมติคุณบอกนะวันนี้อ่ะยกตัวอย่างนะทุกคนเห็นเห็นเห็นตรงกันแล้วว่าดาวเทียมเนี่ยดีไทยคมเนี่ยดีถูกไหม เอ โอ ที เนี่ยดีและจุดที่น่าซื้อก็คือจุดที่ผมบอกอะตอนนั้นน่ะอย่างอย่างไทยคมก็คือตอนสามบาท นะครับอย่าง เอ โอ ที ก็คือตอนประมาณสามสิบที่มันลงมาตอนนั้นคือตอนคุณทราบไหมตอน เอ โอ ที สามสิบคือตอนไหน เออปิดสนามบิน คุณรู้ไหมใครซื้อ บัวหลวงซื้อใช่พี่ พี่เคี้ยวพี่เคี้ยวผู้จัดการกองทุนบัวหลวง นะครับแกซื้อ นะครับแล้วแกก็ถืออ่ะถ้าคนส่วนใหญ่ก็ที่ผมอ่ะผมยกตัวอย่างให้คุณอ่ะถามว่าถ้าคุณซื้อไทยคมสามบาทคุณจะขายที่เท่าไหร่ คุณถือถึงปัจจุบันไหม ยี่สิบ ถ้าหุ้นปั่นคุณถือถือได้ถูกไหมเพราะมันขึ้นเร็วปุ๊บแต่นี่มันใช้เวลาประมาณสัก ห้าปีอ่ะ จากสามบาทวิ่งไปสามสิบใช้เวลา ห้าปีอ่ะ คุณทนรวยได้ห้าปีเหรอ คุณทนรวยจริงๆได้กี่ปี คือเดี๋ยวก่อน กี่วันกี่วัน เดี๋ยวผมจะเปิดเผยเคล็ดก็เรียกอะไรนะความลับของรายย่อยในบัวหลวงว่าเขาทนจริงๆได้กี่ได้กี่